สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับนำเหรียญนะครับ หลวงพ่อเทียมนะครับ วัดกษัตราธิราชนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม นี่ ครับเป็นเนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับผม นี่ครับ จะสร้างปี 2517 นะครับ ที่ระลึกในงาน ในการสร้างหอสวดมนต์นะครับ วัดศรีโพธิ์นะครับ จังหวัดอยุธยานะครับเหรียญนี้นะครับ ซึ่งปี 17 นี้นะครับ ก็ตรงกับ วาระครบรอบนะครับ 70 ปีของหลวงพ่อด้วยนะครับ ชาวบ้านและลูกศิษย์นะครับ ก็เลยรวมตัวกันนะครับ ผมนี่จัดสร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ ผม นี่ครับขออนุญาตหลวงพ่อนะครับ จัดสร้างนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ก็สมทบทุนหารายได้นะครับ ในการ สร้างหอสวดมนต์นะครับ ของวัดศรีโพธิ์นะครับ ผมนี่ครับ หลวงพ่อก็อนุญาตนะครับ พออนุญาตหลวงพ่อก็ รวบรวมนะครับ ชนวนนะครับ แผ่นอักขระยันต์นะครับ ที่หลวงพ่อ ลงอักขระไว้นะครับ ตะกรุดต่างๆของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อนะครับ มอบให้ลูกศิษย์นะครับนำมาหลอมนะครับ นำมาหลอมแล้วก็ ปั๊มเป็นเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ ชนวนดีนะครับ เนื้อชนวนดีนะครับ ผม ใช้มวลสารแบบ มวลสารแบบ ตะกรุดเก่าของหลวงพ่อนะครับ แบบนี้นะครับ พวกตะกรุดเก่า พวกแผ่นยันเก่าเหรียญเก่านะครับ นะ ทำให้นะครับ พุทธคุณนะครับ รวมหลายๆรุ่นนะครับ ไว้อยู่ในเหรียญนี้นะครับ ผม นี่ครับ แล้วก็พอ จัดสร้างเสร็จนะครับ ลูกศิษย์ชาวบ้านนะครับ ก็นำกลับมานะครับ ให้หลวงพ่อนะครับ ที่วัดนะครับ ผม กลับมาที่วัดกษัตราธิราชนะครับ ให้หลวงพ่อปลุกเสกอีกนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่เข้มขลังมากนะครับ ผม นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ ครึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวพยายามส่องให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อใส่แว่นตานะครับ เป็นรูปหลวงพ่อใส่แว่นตานะครับดูความคมนะครับ ผิวเหรียญตึงเหมือนเดิมนะครับ ผม นี่ครับ เส้นจีวรนะครับ คมๆนะครับ หลายๆเส้นนะครับ รายละเอียดผิวหนังนะครับ ติดครบสวยชัดนะครับ ผม นี่ครับ ด้านล่างก็เขียนนะครับ ผม เขียนชื่อนะครับ พระครูพิพิธ วิหารการนะครับ ผม หลวงพ่อเทียมนะครับ นี่ครับ ลักษณะเหรียญสวยนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ คมชัดนะครับ ตรงนะครับ ตั้งฉากนะครับ สวยมากนะครับเหรียญนี้นะครับ ปี17นะครับ ปี2517 40 กว่าปีแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับแต่สภาพยังโอเคนะครับความคมความชัดนะครับดูเส้นเสี้ยนนะครับ เส้นเสี้ยน ช่วงแขนนะครับ พื้นเหรียญตึงนะครับ สวยครับเหรียญนี้สวย หลวงพ่อปลุกเสกที่วัดกษัตราธิราชเสร็จนะครับก็นำมานะครับ ทำนุบำรุงศาสนานะครับแจกจ่ายให้ชาวบ้านนะครับผม สมทบทุนนะครับสร้างหอสวดมนต์นะครับ ในปี2517นะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเขียนไว้เลยนะครับที่ระลึกนะครับที่ระลึกในการสร้างหอสวดมนต์นะครับ วัดศรีโพนะครับผม ด้านหลังเขียนชัดเจนตัวหนังสือคมชัดนะครับวัดศรีโพอยุธยา นะครับ2517นี่ครับรับประกันแท้ด้วยนะครับเหรียญนี้นะครับแล้วก็จัดสร้างไม่มากนะครับสมัยก่อนนี้จะจัดสร้างหลักพันเหรียญนะครับ เป็นเหรียญพุทธคุณดีนะครับจัดสร้างไม่มากนะครับหายากนะครับเหรียญนี้นะครับ นำมาปล่อยแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ นี่ครับเอาไปใส่กรอบนะครับ บูชานะครับพกติดตัวได้สบายเลยนะครับ พอมีมวลสารนะครับ พวกของขลังของหลวงพ่อนะครับมาใช้เป็นมวลสารในการจัดสร้างเหรียญนี้ด้วยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับลักษณะขอบเหรียญนะครับ ดูลักษณะขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญก็เป็นขอบตัดธรรมดานะครับตัดแล้วฉีกขาดนะครับปี2517นะครับ ปี2517นี่ครับ เป็นเหรียญประสบการณ์ด้วยนะครับถ้าคนในพื้นที่จะรู้ดีนะครับเพราะประสบการณ์ มากมายนะครับเหรียญนี้นะครับผม นี่ครับดูความสวยนะครับดูรายละเอียดตัวหนังสือนะครับส่องให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ปี2517พื้นเหรียญมีเสี้ยนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพยายามจะเอียงส่องเอียงๆเห็นไหมครับพื้นเหรียญด้านบนจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่พื้นนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ หูเหรียญปิ้นเยอะนะครับหูเหรียญ นะครับลักษณะการปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ หูเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับปล่อยให้บูชานะครับ เอาในราคา เหรียญนี้เอาในราคา250 บาทนะครับรับประกันแท้นะครับส่งลงทะเบียน30 EMS 50นะครับ ตกก็300 บาทพอดีนะครับไม่เกิน300นะครับคุณท่านจะได้ เหรียญแท้นะครับพุทธคุณดีนะครับของหลวงพ่อเทียมนะครับ วัดกษัตราธิราชนะครับผม นี่ครับ ส่องให้เห็นทั่วองค์พระเลยนะครับ นะครับ ตก300รวมส่งนะครับเหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ inbox มาได้นะครับ หรือ add ID Line มาก็ได้นะครับผม นี่ครับค่าพระก็แค่250นะครับค่าส่ง50 บาทนะครับผม นะครับเป็นเหรียญดีนะครับเหรียญสวยเหรียญดีนะครับรับประกันแท้นะครับผม หลวงปู่ท่านเก่งมากนะครับหลวงปู่นะครับ สมัยก่อนนะครับเขาพูดเขาเคยมีคนเฒ่าคนแก่พูดนะครับว่า หมอผีนะครับไม่กล้าเดินผ่านวัดท่านเลยนะครับ เพราะกลัวกลัวอาคมจะเสื่อมนะครับ นะครับความเก่งกาจของหลวงพ่อนะครับหลวงปู่เทียมหลวงพ่อเทียมนะครับวัดกษัตราธิราชนะครับ โอเคครับวันนี้ก็แนะนำนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเทียมนะครับปี 2517นะครับผม เพื่อนๆพี่คนไหนสนใจก็ inbox มาได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะนำพระบ้านนะครับพระแท้นะครับมาลงแบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ